สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูคำพิพากษาศาลปกครองนะครับ เกี่ยวกับการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะยื่นเวลาไหนก็ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มีคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ แปดแปดศูนย์ทับสองห้าหกหก นะครับ กรณีนี้ก็เป็นการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองนะครับ ทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งกรณีนี้ ผู้ อุทธรณ์เนี่ยเขายื่นในวันสุดท้ายนะครับของระยะเวลานะครับที่กฎหมายให้ใช้สิทธิอุทธรณ์ตามกฎหมายนะครับ และเป็นการยื่นเมื่อพ้นเวลาทำการนะครับ ก็คือพ้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วกรณีเนี้ย ผู้อุทธรณ์เนี่ยเขาก็อ้างว่าที่ยื่นช้าเนี่ยเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับของสถานที่ที่เขาไปยื่นเนี่ย มันขัดข้องนะครับ ก็เลยทำให้พ้นระยะเวลาไป นะครับ กรณีเนี้ย จะฟังได้หรือไม่นะครับ ซึ่งการอุทธรณ์เนี่ยนะครับ เป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบสาม นะครับของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะครับ ที่บอกว่าการคัดค้านคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นนะครับ ให้ยื่นต่ออุทธรณ์ต่อศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ มีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับ ถ้าไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ตามกำหนดเวลาดังกล่าวให้ถือเป็นอันสิ้นสุดนะครับ ซึ่ง วันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นเวลาทำการปกติของศาลด้วยนะครับ กรณีเนี้ยศาลก็พิจารณาอย่างนี้ครับว่าการที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขายื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ซึ่งมันเลยเวลาทำการ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับที่ครบกำหนด สามสิบ วัน ที่เขาจะใช้สิทธิ์อุทธรณ์คำพิพากษาได้นะครับ ซึ่งกฎหมายกำหนดเนี่ยให้อุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่มีคำพิพากษานะครับ เมื่อวันดังกล่าวเนี่ยนะครับผู้อุทธรณ์เนี่ยเขาเข้าสู่ระบบงานคดีปกครองนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่เป็น แต่มันเป็นเวลาที่เกินเวลาทำการปกติดังกล่าวไปแล้วเนี่ย กรณีจึงถือว่า เป็นการยื่นอุทธรณ์ในวันทำการแรกที่ศาลเปิดทำการในวันถัดไปก็คือมีผลว่า เป็นการยื่นในวันถัดไปเลยนะครับไม่มีผลว่าเป็นการยื่นในวันนั้นนะครับซึ่งก็จะมีผลว่าพ้นระยะเวลาอุทธรณ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วนะครับ และเมื่อการเข้าสู่ระบบงานคดีนะครับด้วยวิธีการนี้มันจะต้องเชื่อมโยงผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอาจจะใช้งานไม่ได้ตามปกติบ้างเนี่ยก็ต้องมีการเผื่อเวลาไว้ล่วงหน้านะครับหากมีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นนะครับดังนั้นการยื่นอุทธรณ์นะครับเมื่อพ้นระยะเวลาโดยอ้างเหตุดังกล่าวเนี่ยว่า เครือข่ายอินเทอร์เน็ตไม่มีความเสถียรนะครับศาลเห็นว่าไม่อาจรับฟังได้นะครับศาลจึงมีคำสั่งไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณานะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็ต้องเผื่อเวลาแล้วก็ต้องให้มันอยู่ภายในเวลาทำการด้วยครับ สวัสดีครับ